สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากัน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer สามหกเก้า ตรงนี้นะครับ แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ตอนนี้ ยังไม่มีโปรโมชั่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตจะมีอีกนะครับ ในเดือนนี้แหละนะครับ เป็น ตัวส่งท้ายพอดีนะ ก็แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้นะครับ จะได้ราคาพิเศษในช่วงที่ เอาบอกเลยแล้วกันเนาะ วันที่ ยี่สิบห้า วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเริ่มโปรโมชั่นวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ นะครับ พฤษภาคม ห้า วันสุดท้ายนะ ก็ เตรียมตัวกันนะครับ โอเค คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดหน้าของกรรมดี เมื่อกี้บอกเป็นกรรมร้ายในคราวที่แล้วเนาะ คราวนี้เป็นกรรมดีบ้าง และเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ จะมี สาม อี พี นะ ในดวงชะตาของเราที่ควรรู้และควรส่งเสริม ไม่ใช่แก้ไขเนาะ แต่ผมพยายาม ผม ผมลืมเปลี่ยนนะครับ โอเค เรามาดูจุดกำเนิดนะครับ ตนุราศีกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้เราจะมาพูด อ่า สาม อี พี อี พี ละสาม หนึ่ง สอง สาม นี่คือ อี พี แรก อี พี สอง คือพันธุ ปุตตะ แล้วก็ปัตตนิ อี พี ที่สาม อี พี สุดท้ายก็คือสุภากรรมลาภะเนาะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ตนุก่อนนะครับ สามราศีนี้ ตนุราศีกันเป็นดาวพุธ หมายถึงความ และเป็นราศีธาตุดินปลายธาตุ หมายถึงความ ลังเลสับสน เป็นการที่แบบ อะไรก็ตามที่ไม่ คืออย่างนี้ ความคิดเรายังไม่นิ่งเลย ในเกณฑ์ลัคนา หนึ่ง สี่ เจ็ด และ สิบ สิบ เป็นอะไรที่แกว่งหมดเลย ดังนั้นเนี่ย คนลัคนากันเอ๋ย จำไว้เลยว่า ลัคนานะครับ ไม่ใช่ราศี ลัคนากัน จะเป็นคนที่ชีวิตมันจะแกว่งตลอดนะครับ ผมก็เป็นคนราศีปลายธาตุเหมือนกัน แกว่งนะครับ คำว่าแกว่ง แกว่งหมายความว่าบางทีเราเลือกดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันแกว่งทำให้เราอะเลือกผิดนะครับ หรือความคิดเราเองอะยังไม่สามารถตกตะกอนได้เลย ทุกอย่างก็เลยมันก็เลยไม่เสถียรทั้งหมดนะครับ ในเกณฑ์ลัคนาแปลว่าตัวเราเนี่ยทำอะไรก็ตามสำเร็จยาก บอกเลยนะครับ สำเร็จยาก แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่ามันไม่สำเร็จนะ แต่ว่าแค่บอกว่าสำเร็จยาก แต่ราศีอื่นน่ะที่เป็นจรราศีหรือสถิรราศีเขาเรียกว่าราศี ต้นธาตุกับกลางธาตุเนี่ย อันนี้เขาจะดีหน่อยนะครับ แต่ราศีของเราเนี่ยเป็นราศีเดียวที่เสียนะครับ ดาวใดก็ตาม ราศีใดก็ตามที่ตก คือเกณฑ์ลัคนาของคน ลัคนากันทั้งหมดเนี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีนะครับ คำว่าไม่ดีก็ไม่เชิงว่าไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่หมายความว่า คือเขาเรียกเขาให้ดูที่รวมๆนะครับ จุดที่ผมพูดเนี่ย มันหมายถึงจุดที่ดูรวม แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ดูแบบ ทั้งหมดได้นะครับ ทั้งหมดได้เนี่ยต้องดูที่ภพเรือนแล้วก็ ดวงดาวสถิตมากกว่านะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นแค่ภาพรวมว่าอ่ะดาวดาวที่มากองกันอยู่ในราศีไหนจะเป็นนิสัยแบบไหนอะไรเงี้ย มันจะมีเกร็ดตรงเนี้ยเพิ่มเข้าไปอีกนะครับอ่าอย่างเช่นถ้าไปชุมนุมในราศีต้นธาตุจะเป็นคนดื้ออะไรแบบเนี้ยนะครับ ถ้าใครที่มีเกณฑ์ลัคนาหมายถึงว่าอยู่ในภพที่หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบนะคนคนลัคนากันเนี่ยอยู่เยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชีวิตเนี้ย วิ่งเต้นตลอดอยู่ไม่เป็นที่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะครับเพราะราศีปลายธาตุเป็นราศีที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการเอ่อเขาเรียก movement อะไรเงี้ยก็ได้คือหมายถึงว่าต้องมีเปลี่ยนอ่ะต้องต้องอยู่ไม่นิ่งอ่ะเขาว่าไม่นิ่งแล้วกันราศีปลายธาตุคือราศีที่ไม่นิ่งนะครับก็ได้แก่เกณฑ์ลัคนาของคุณทั้งหมด ตนุ พันธุปัตตนิแล้วก็กัมมะนะครับอ่ะมันจะแกว่งหมดเลยแต่ถ้าเป็นราศีอื่นเนี่ยอย่างเช่นคนราศีกันมีเงิน เพราะว่ากงสีจะช่วยนะครับมีมรดกด้วยเพราะว่ามรดกเนี่ยเอ่อคนลัคนาคือราศีปลายธาตุทั้งหมดนะราศีปลายธาตุทั้งหมดจะมีมรดกนะครับขนาดแม่ผมยังเป็นลัคนาปลายธาตุก็ยังได้มรดกจริงๆอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็สืบต่อก็น่าจะมีจริงๆเหมือนกันเพราะผมเป็นคนราศีปลายธาตุเหมือนกันนะครับโอเคเรามาดูกันต่อ กระดุมพระนะครับกระดุมพระเป็นเป็นการเงินนะครับการเงินรายได้สิ่งที่จะได้มาสิ่งที่จะได้รับนะครับมันไม่ใช่เฉพาะการอ่าเป็นเป็นเงินอย่างเดียวหรอกนะครับมันจะหมายถึงว่า ใครที่ให้เรามาก็คือได้หมดในเช่นของกินของฝากเนี่ยก็คือ กระดุมพระเหมือนกันเพราะดาวศุกร์มันหมายถึงการอาหารการกินนะครับดาวศุกร์คืออาหารการกินหมายถึงว่ากินหรูอยู่สบายนะดาวศุกร์เนี่ยบอกเลยคนลัคนากันตามจริงอ่ะจะต้องกินหรูอยู่สบายนะเพราะมันเป็นภพสุภะเป็นเจ้าเรือนเดียวกัน ผมลืมบอกไปว่าตนุกับกัมมะเนี่ย ตัวเรากับงานเนี่ยต้องสัมพันธ์กันต้องสอดคล้องกันต้องเป็นสิ่งที่เราชอบเป็นสิ่งที่เรารู้เรียนรู้ คือถนัดนะพูดง่ายต้องถนัดนะครับถ้าไม่ถนัด อย่าทำเพราะมันไม่ได้ดีก็ใช่ไหมครับยิ่งเป็นราศีปลายธาตุอยู่ด้วยการงานเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันแกว่งมากเลยจับทิศจับทางได้ยากนะครับไม่ใช่จับไม่ได้แต่จับยากนะครับประมาณนี้สำเร็จช้าต่อไปการเงินไปสู่เรือนสุภาสุภาแปลว่ากินออยู่สบายนะครับอันนี้กินอยู่กินหรูอยู่สบายก็ใช่ไหมครับอ่าเพราะเราได้เจ้าเรือน เขาเรียกว่า คนลัคนากันเนี่ยได้เจ้าเรือนดาวศุกร์เนี่ยดีทั้งคู่นะครับดังนั้นดังนั้นจึงหมายถึงว่าการเงินเนี่ยมันหมายถึงการกินได้ด้วยนะครับสุภะมันหมายถึงการเป็นอยู่แล้วดาวศุกร์แปลว่าดี แต่ต้องไปดูด้วยนะครับว่าดาวศุกร์อยู่ที่ไหนดาวศุกร์ดีหรือไม่ถ้าเป็นประเป็นนิดไม่ดีครับเป็นนิดอยู่ราศีกันทับลัคเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นประอยู่ในราศีเมษและราศีพิจิกนะก็ถือว่าไม่ค่อยดีเหมือนกันพวกประพวกนิดเนี่ยเพราะว่าหามาแล้วให้คนอื่นไม่ใช่หามาแล้วเพื่อตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือเหนื่อยยากนิดหนึ่งนะครับโอเคต่อไปการเงินของเราเนี่ยนะครับเป็นราศีตุลใช่ไหมเป็นราศีที่ต้องแบกรับแปลว่าการเงินของคนราศีกันได้ยาก แล้วก็พอได้มาได้มาดีนะครับแต่ว่าก็ต้องออกไปเหมือนกันเพราะราศีการเงินเป็นราศีธาตุลบนะครับลบหมายถึงการที่จะต้องหายไปนะครับแต่ตัวเองเนี่ยเป็นธาตุบวกดังนั้นตัวเองเป็นคนเก็บเก่งแต่ก็ใช้ด้วยกลายเป็นว่าใช้เก่งเหมือนกันนะหาเก่งใช้เก่งก็ถือว่าโอเคการที่จะใช้เงินเก่งต้องหาเงินให้เก่งด้วยนะครับอ่าประมาณนี้เราต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเผื่อใช้เงินเก่งแต่หาไม่เก่งเนี่ยจน จน คือแบบบางคนเนี่ยขนาดจนแล้วยังติดหรูอยู่เลยก็มีครับเพราะว่าเคยเคยสุขสบายมาก่อน ดังนั้นเนี่ยขนาดจนยังต้องใส่ของดีๆต้องกินดีๆต้องนู่นนี่นั่นยึดติดเกินไปนะครับต้องปล่อยวางซะบ้างนะประมาณนี้ต่อไปเอ่อ การเงินเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับสุภาเนาะก็หมายถึงผู้ใหญ่ชอบช่วยเหลือด้านการเงิน นะครับอของ คือต้องเข้าใจก่อนว่าสุภาคือผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ กระดุมพระหมายถึงเงิน แล้วก็ผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้านการเงิน ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เก็บเงินไม่อยู่นะดาวมฤตยูในราศีตุลก็คือคนที่เก็บเงินไม่อยู่ หรือแม้กระทั่งดาวมฤตยูในเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยถอยหลังไปเจ็ดปีเนี่ยเจ็ดปีเนี่ยดาวมรณะเล็ง นะครับเล็งการเงินแปลว่าเงินเนี่ยเก็บไม่อยู่เลยนะครับ เก็บคือชักหน้าไม่ถึงหลังอะพูดง่ายนะครับใครมีดาวอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยเต็มตัวเลยมันเล็งการเงินตลอดเวลานะครับ ดาวมฤตยูในเรือนการเงินเก็บเงินไม่อยู่เงินหมุนนะครับเป็นเงินหมุนเงินได้มาก็หมุนออกไปนะครับแล้วก็หมุนเข้ามาใหม่ ถ้ามีดาวอริมรณะและก็วินาศดาวอริคือดาวราหูมาอยู่การเงินการเงินไปอยู่เรือนอริ มรณะคือดาวอังคารอังคารมาอยู่การเงินการเงินไปอยู่อังคารอ่ามรณะ วินาศมาอยู่เรือนการเงินการเงินไปอยู่เรือนวินาศพวกเหล่านี้ครับจะเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่นะครับมีแต่เรื่องใช้จ่าย กระดุมพระอริอริกระดุมพระแปลว่าดีเรื่องเงินกู้กระดุมพระมรณะมรณะกระดุมพระแปลว่าคนคนนี้เสียเงินไปกับเรื่องที่มันไร้สาระ คำว่าไร้สาระหมายความว่า อะไรก็เสียไปหมดบางคนอาท่อแตกต้องเรียกช่างมาซ่อมแป๊บเดียวไฟตกต้องเรียกช่างมาซ่อม อ่าอีกไม่นานก็รถชนอ่าเขาเรียกว่ารถเฉี่ยว เสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับก็มีแต่เรื่องเสียตังค์เห็นไหมครับและเป็นเรื่องที่ไม่สม สมควรจะเสียด้วยนะไอ้พวกของเสียๆเนี่ยเข้าใจไหมครับถ้าเผื่ออยากให้ดีจริงๆก็คือต้องเป็นกระดุมพระปุตตะหรือปุตตะกระดุมพระมันถึงจะหมายถึง อ่าปุตตะหมายถึงความสมหวังหรือการลงทุนนะครับไปอยู่เรือนการเงินก็หมายถึงว่าอ่ะลงทุนแล้วได้ตังค์นะ ใช้เงินไปกับการชอบของใดที่ชอบฉันซื้อหมดเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับผมอยากได้ปุตตะกระดุมพระอืมนะครับซื้อแต่ของที่ชอบ ซื้อมันอยู่อย่างนั้นนะครับเออประมาณนี้เลย ทีนี้ อ่าอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ สาชะสาชะเป็น ดาวอังคารราศีพิจิกพิจิกเนี่ยมันหมายถึงราศีที่น่าสงสารที่สุดเป็นราศีที่เงียบงันเป็นราศีที่ปกปิดเป็นราศีที่ไม่แสดงตัวเป็นราศีเดียวนะครับเพราะมันเป็นกีตะกีตะเกณฑ์นะครับกีตะหรือกีตะเกณฑ์เนี่ยมันหมายถึงเดี่ยวเลยนะเออมันเป็นราศีเดี่ยวที่เป็นแมลงอยู่ตัวเดียวนะครับอยู่ราศีเดียวดังนั้นเนี่ยราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่เงียบดังนั้นเพื่อนของคุณเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนเข้าใจยากนะครับ อ่าแต่ว่าใครเป็นนักพยากรณ์จะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเข้าใจผมยังมีลัคนาพิจิกเนี่ยเป็นเพื่อนเยอะมากนะครับ ผมเลยเข้าใจคนพิจิกอาจารย์หลายคนบอกว่าทายพิจิกยากแต่ผมไม่เห็นจะทายยากเลยผมพูดไปอะไรก็ถูกหมดนะนะครับเพราะว่าเราเข้าใจคนพิจิกคืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนขี้สังเกตหรือเปล่าอืมเลยทำให้ตัวเราเนี่ยค่อนข้างรู้จักคนเยอะรู้จักโดยเฉพาะแบบ เหมือนคล้ายๆกับเรามีจิตวิทยานะครับที่แบบเขาคือเรารู้นิสัยเขาได้โดยที่เขาไม่ต้องบอกอะไรประมาณนี้ครับอ่านะครับสามารถทำได้ บ้างนะครับแต่ก็ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่า เราก็แค่เดาๆไปบ้างนะครับคือหมายถึงว่าเดาตามหลักการไม่ใช่ไม่ใช่เดามั่วนะครับเดาตามหลักการนะโอเคทีนี้ดาวอังคาร อังคารมีสองอังคารอังคารนี้อังคารที่แบบใช้สมองนั่งบัญชาการอย่างเดียวแต่ราศีพิจิกของคุณเนี่ย เป็นราศีที่เพื่อนของคุณเนี่ยเป็นราศีที่เหนื่อยยากเพราะอังคารตัวนี้หมายถึงนักรบต้องสู้ตลอดเวลาโบราณอาจารย์เนี่ยเก่งมากที่ใช้พิจิกเป็นแมงป่องนะครับ คือในทางโหราศาสตร์ของทางเวสเทิร์นนะครับทางตะวันตกเนี่ยเขาจะชอบเอ่อเป็นกุ้งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่บางบางสำนักก็ยังเป็นแมงป่องอยู่แต่บางคนก็เป็นกุ้งเป็นกั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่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 เขาเรียกว่ากั้งเนี่ย เอ่อหรือเปล่า คล้ายๆกับพิจิกเหมือนกันโอเคบางทีก็จะเป็นแมงป่องบางคนก็บอกว่าเป็นเป็นกุ้งเป็นกั้งไปนะครับก็ถือว่าไม่ใช่นะมันต้องเป็นแมงป่องเท่านั้นเพราะว่าแมงป่องคือโบราณอาจารย์เนี่ยคิดถูกแล้วคนไทยนะเพราะว่าอะไรครับแมงป่องคือการสู้รบหมายถึงเตรียม ชูหางเตรียมจะฉกเนี่ยนะครับกล้ามก็เตรียมจะหนีบนะเนี่ยมันหมายถึงการพร้อมรบก็คืออังคารอังคารคือความรุนแรงอังคารคือสั่ง หมายถึงสงครามนะครับอังคารคือความหุนหันพลันแล่นอังคารคือความ รุนแรงอ่าพูดง่ายรุนแรงราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำรุนแรงดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ข้างในเนี่ยรุนแรงดุดันเป็นคนดุดันเป็นคนที่ไม่หาเรื่องใครก่อนไม่ทำร้ายใครก่อนแต่ใครมาหาเรื่องเนี่ยสู้นะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยราศีพิจิกจะเป็นประมาณนี้เป็นคนที่แบบน่าสงสารนะบางคน เกิดมาพ่อแม่คือกำพร้าบางคนก็มีหนี้มีสินให้ลูกอะไรเงี้ยเออเป็นคนที่น่าแบบสงสารแต่คนลัคนากันจะได้หมายถึงว่าคนลัคนาพิจิกจะได้ลัคนากันเนี่ยเป็น เอ่อลาภะดังนั้นเนี่ยคบกันได้นะคุณประสาชาเขาเป็นลาภะดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าคบกันแล้วดีอยู่ด้วยกันแล้วดีนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนจริงจังจริงใจเขาเป็นคนที่ไม่พูดเรื่องของเราเพราะเขาอยู่ในพื้นที่ส่วนตนดังนั้นเขาจะไม่พูดกับใครเลยนะครับดังนั้นนะความลับคือความลับอ่ะพูดกับคนนี้ได้ระบายกับคนนี้ได้เขาจะเก็บไว้คนเดียวไม่บอกใครก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ